ท้าวมหาพรหมในชั้นสุทธาวาสทั้งห้า ได้ลงมาประกาศแก่ชาวโลกว่า นับแต่นี้ไปอีกแสนปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้ที่ปรารถนาจะพบพระองค์ ต้องรักษาศีลห้า และเจริญเมตตาภาวนาเป็นนิจ มวลมนุษย์และเทวดาได้เกิดความสงสัยว่า ผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกเป็นไปถึงหนึ่งแสนปี หาผู้ให้คำตอบไม่ได้ จนกระทั่งสัญญาณบอกเหตุเกิดขึ้น บรรดาเทพยดาและพรหมทั้งหลาย ได้ประชุมไต่ถามกันว่า ผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ระหว่างนั้นเอง ต่างก็สังเกตเห็นปัญจบุพนิมิต ปรากฏแก่สันดุสิตเทพบุตร ปัญจบุพนิมิตที่ปรากฏคือ ดอกไม้ทิพย์ที่ประดับกายเหี่ยวแห้ง ทิพยภูษาที่สวมใส่มีสีเศร้าหมอง เหงื่อไหลออกจากรักแร้ มีผิวพรรณเศร้าหมองปรากฏ และรู้สึกเบื่อหน่ายในเทวโลก เมื่อเห็นดังนั้นเหล่าเทพยดาก็พากันเข้าไปอัญเชิญให้จุติจากดุสิตสวรรค์ ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ สันดุสิตเทพบุตร ได้พิจารณาถึงปัญจมหาวิโลกนะอันได้แก่ กาลเวลา คือสัตว์โลกต้องมีอายุไม่น้อยหรือมากเกินไป สมควรที่จะบรรลุธรรม ทวีป ต้องเป็นชมพูทวีปเท่านั้น ประเทศ ต้องเป็นมัชฌิมประเทศเท่านั้น ตระกูล จะต้องเป็นสองตระกูลเท่านั้นคือตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์ และมารดา ต้องเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์และมีบารมี เมื่อพิจารณาเห็นว่ามีพร้อมมูล จึงรับคำเชิญ